เราำลังอยู่เกาะพยามค่ะแล้วก็กำลังเดินทางไปที่อ่าวอะไรคะอ่าวแม่บ้ายอ่าวแม่บ้ายค่ะแล้วเราก็จะไปอ่าวลบปากอ่าวท้ายไม่ค่อยเอาล่ะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วยรถเลยค่ะรถอะไรค่ะรถแดงค่ะรถสีแดงค่ะไอ้ชากับสภาพเลยที่เราไม่ได้เข้าสวนนะครับเราไม่ได้เข้าสวนนะครับทั้งหน้าเป็นไง ขนาดมาถึงสองพยายามยังมีชมจันทร์งม be ีชมทะเลโอ้ยาีใจดีใจเพราเราเข้าสวยนะครับเราไม่ได้มาเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเรามาเที่ยวอะไรคะกะพยายามหรือกะพยายาม